สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟ Legend of roleplay นะครับ วันนี้จะมาเปิดกาชา 30 ลูกนะ โอเค เดี๋ยวจะไปซื้อกาชาเลย กด H ครับ เปิดที่ร้านค้านะ แล้วก็เลือกกาชา นี่นะครับ ลูกละ 9 บาท ผมก็เติมมา 270 นะ 30 ลูกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรเหมือนกันนะวันนี้ แบบว่า อยากให้ดวงมันมาอยู่นะวันเนี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยครับ มี 30 ลูกนะ เดี๋ยวผมจะเปิดทีละ 5 นะครับ โอเค 5 ลูกแรก โอ้ย ไม่ได้กล่องรถเลย อยากได้กล่องรถนะครับ กล่องรถกับแฟชั่น สีน้ำเงินกับสีฟ้าเนาะ โอ้ย ไม่ได้เลยอะ คลิปละ เปิด10 กล่องไป โอเค กล่องรถมา1ไป 7 ลูก เอ๊ะ 5 โอเค 5 ลูกเดี๋ยว ปึ๊บ โอ้ย กล่องรถกับแฟชั่น1 อย่างละ1เลยนะ ดีนะ ดีดีดี เปิดอีก2ครับ อันนี้ผมพากเสียงเอานะ มันอาจจะฟังดูแปลกๆช้าๆหน่อยนะ โอเคครับ 30 ลูกหมดแล้ว ได้กล่องรถมา2ครับ กล่องเงินแดง กล่องงานดำได้มา6 แฟชั่น1 กล่อง โอเค ก็เดี๋ยวไปดูของก่อนว่าของเต็มตัวหรือเปล่านะ ถ้าเราเปิดกาชานะครับ แล้วของมันเต็มตัวครับ มันจะหายนะ มันจะไม่เข้าตัวนะครับ เวลาดูต้องดูดีๆนะ โอเค เปิดได้ เดี๋ยวหาที่เปิดก่อน เปิดตรงไหนดีนะ โอเค ตรงนี้แหละที่เดิม มาครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากคราฟบ็อกนะ ได้มา10 กล่องเนาะ ก็เดี๋ยวจะเปิดกล่องทีละ5 กล่องแล้วกัน มาดู5 กล่องแรก ถ้าได้บูมาสเตอร์นี่ดีเลยนะ บูมาสเตอร์ อันละ200,000เลยนะ โอ้ เราไม่ได้นะ เสียดาย โอเคครับ 16/20 นะในกระเป๋า ก็เปิดงานดำต่อเลยครับ มันมี4ชิ้นพอดีนะ ได้มา6อันนะ โอเค เราไม่ได้เงินแดงเลย เป็นสายไฟ1 กัญชา2 เอ๊ะ เท่าไหร่ไม่รู้แหละ <laughs> อ๋อ นี่ไง นี่ไง ซีเมนต์1 กัญชา2 ซีเมนต์อีก2ให้ผมพูดอะไรของผมอ่ะ ขอโทษทีนะ พอดีว่า ปกติผมอัดคลิปแล้วผมก็จะพูดในคลิปเลยไง แต่ว่าไมค์มันช็อตไง ผมก็เลยต้องมานั่งพากย์เอาใหม่ทีหลังอะ แล้วแบบมันไม่ค่อยชินเท่าไหร่ โอเคครับ เก็บของเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวเปิดกาชาแล้วเดี๋ยวของมันไม่เข้าตัวนะครับ เราต้องดูกระเป๋าดีๆนะตอนเปิดอะแอดมินเขาไม่รับผิดชอบนะครับ โอเค ต่อมา Event Box ครับ ได้มา7กล่อง สวย ได้เกาะมา1โอเค ต่อไปกล่องฟาร์มครับ กล่องนี้ไม่ต้องอะไรมาก ปึ๊บ โอเค เอาไปเก็บก่อนนะ เดี๋ยวของเต็ม ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวเก็บก่อน แอปเปิลเก็บไป โอเค มาถึงเวลางานหลักละ กล่องรถกับกล่องแฟชั่น เดี๋ยวจะเปิดกล่องรถก่อนเลยนะ อยากได้ปกติอ่ะ ปกติได้ไหมอ่ะ ปกติได้ไหม ขอละ ปกติที่คันละ 1,200เลยนะ 1,000 อัพอ่ะ โอ้ไม่ได้ โอ้ได้แลนเชสเตอร์อีกแล้ว โอ้ยผมมีอย่างเยอะเลยนะไอ้รถคันเนี้ย ผมก็ใครเล่นเซิร์ฟนี้ช่วยบอกผมด้วยนะว่า ถ้าเรามีรถเกินจำนวนอะเราต้องทำยังไง เพราะผมกลัวผมเปิดแล้วแบบ รถมันไม่เข้าตัว โอเค เปิดอีกกล่อง โอ้โห ไม่ได้ มูนบีม อะไรกันครับเนี่ย เกลือจัดอะ ผมมีแอบไปเปิดกาชานอกรอบอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้อัดนะครับ หมดไปเยอะอยู่อะ โอเค นี่แฟชั่นนะ น่ารักดี เดี๋ยวปรับภาพก่อน ผมปรับความละเอียดไม่สุดนะ นี่ น่ารักปะ น่ารักนะ ดูดิ <laughs> ก็โอเคครับ กาชา 30 ลูก ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอบหน้ามีแก้แน่นอน